การสร้างฉากเมืองจำลองโตเกียวจำลองให้ก็อดซิลล่าทำลายเนี่ยมันคือภารกิจที่บ้าคลั่งและก็น่าทึ่งมากๆ เมื่อทีมงานเนี่ยไปขอพิมพ์เขียวของตึกต่างๆ พวกเขาถูกปฏิเสธนะครับ แล้วทำไงอะ พวกเขาก็เลยทำวิศวกรรมย้อนกลับ สร้างพิมพ์เขียวของตัวเองขึ้นมาใหม่ทั้งหมด พวกเขาเนี่ยสร้างตึกจำลองขึ้นมากว่า ห้าร้อย หลังในสเกล หนึ่งต่อยี่สิบห้า ด้วยวัสดุของจริงอย่างไม้ปูนปลาสเตอร์ และกระจก ตึกที่ถูกทำลายนั้นก็จะถูกทำให้โครงสร้างนั้นอ่อนแอลงอย่างมีกลยุทธ์เพื่อให้พังทลายอย่างสมจริง แม้แต่รถทุกคันก็ถูกหล่อขึ้นมาพิเศษจากเหล็กหล่อและถูกควบคุมด้วยลวดเปียโน และทั้งหมดนี้ถูกสร้างบนเวทีที่ยกสูงขึ้น เพื่อให้กล้องเนี่ยสามารถตั้งในมุมต่ำทำให้ก็อดซิลล่านั้นดูใหญ่โตขึ้นมา ทีนี้เรานึกภาพนักแสดงในชุดสิฮารุนากาจิมะ ที่ต้องเดินท่ามกลางผลงานชิ้นเอกนี้ เขาเล่าว่าเขารู้สึกวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา เพราะตึกจำลองแค่หลังเดียวมีมูลค่ามากกว่าเงินเดือนทั้งเดือนของเขาซะอีก ส่วนที่บ้าคลั่งที่สุดก็คือ ทีมงานเนี่ยมักจะใช้เวลาทั้งวันในการเตรียมฉากอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ได้ footage ที่ใช้งานได้จริงๆเนี่ยแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น ก็น่าอุตส่าห์สร้างฉากจำลองขึ้นมาเพื่อมาพังทลายภายในไม่กี่วินะครับ